โอ้ ต้องขุดลงไปอีกบ่แม่ ป๊าดเนาะ
ต้นละห้า
ขุดมัน ยาย บ่ต้องถางมันเมื่อย เพิ่นเอารถมาถาง เก็บออมแฮงไว้ <laughs> จ้ะ บ่ต้องถางมันดอก เพราะว่ามันหลาย ให้เขาเอารถมาไถเอา นี่จ้ะ เบิ่งท่านั่งคนขุดมันเด้อจ้ะเด้อ นี่ วิถีชาวบ้าน <laughs> เจ้าของที่ 100 ไร่ เบิ่งนั่งขุดมัน <laughs> ย่างย่องๆ ปานสิพาหาเก็บเห็ดเด้อเนาะยาย <laughs> บัดนี้ไปเบิ่งเฒ่าแก่ก่อนกันบัด <laughs> โอ้ย ดอกบักม่วงทั้งพุ่นแม่ออนซอน เบิ่งต้นเนี่ย วันนี้มาชมป่ากันจ้ะ โอ้โห บ่ได้มาโดนเลยแถวนี้ เที่ยวสุดท้ายจำได้ว่ามาเก็บเห็ดกับแม่ยายเอี่ยมแถวนี้ <laughs> เออ มาตั้งแต่เพิ่นพามาตั้งแต่ตี 5 พุ้น เบิ่งผู้สาวงาม ขุดหยังน้อ มาเบิ่งกันบ่า ได้บ่น้อ
โครงการช่างหัวมันนี่
เออ โครงการช่างหัวมัน ต้ม 5 นาที แต่ขุดครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เห็นหัว
ไม่ได้
อ้าว
เนี่ยได้
ยกนิ้วสู้ๆ สิ
ไม่ได้แล้ว
เฮ็ดจั่งใดวิธีกิน <laughs> เดี๋ยวบ่ไปต้ม
เดี๋ยวจะต้องไปต้ม ต้มหรือไม่ก็เชื่อมนี่แหละเผา
แต่ต้นมันไม่ต้องเอาออกใช่ไหม ต้นไว้คือเก่ามันบ่ก่อน
ต้องเอาออกอยู่แล้ว
บ่ ต้องขุดถิ่มบ่
ปลูกใหม่
อ๋อ มันต้องฝังหน้าฝนมันบ่ บ่ซั้นขุดบ่เข้าเนาะ พุ้น ถึงสิฮ้อนป่ากะคือธรรมชาติดีคักค่ะ เห็นแล้วก็คิดฮอดยายสีดาป่าเก็บเห็ดแล้วเนาะ ใส่แล้วนี่แม่ อ๋อ ต้นมะหัวข่าบ่นะ
มันได้น้อยๆ แม่นบ่ หัวหนึ่งต้นหนึ่งไหม ได้บ่หลายบ่ แล้วแต่ว่าสิหัวใหญ่
แล้วแต่มันสิออกหัวบ่
แม่ ต้องเอาต้นมันออกนำบ่
เอาต้นมันออกนั่นมา
นี่ยายวินจ้ะ ยายวิน
จังไปปลูกใหม่บ่
แม่คือว่าบ่เอาแนวมันก็เอาออกมา
เอาแนวอยู่ เฮาก็จังมาเสียบ
หน้าฝนจึงมาตัดบ่ได้บ่แม่เยี่ยม หน้าฝนดินมันหลวม เฮาก็มาตัดเสียบใหม่ เฮาคาไว้ เฮาจึงมาตัดเสียบใหม่สินะ ช่างหัวมันค่ะ ต้ม 5 นาที ขุดครึ่งชั่วโมงเข้าไปแล้ว <laughs> พุ้นละจ้ะ ป่าไม้สวนเพิ่นอยู่ในดงอะ
โควิดเนาะ โควิดเป็นเหตุนี่
เออ โควิดเป็นเหตุก็มาอยู่บ้านกัน เขาเรียกดงหยังเกาะ ดงงูเห่าเนาะ สมัยก่อนเห็ดหลายหลาย ซุมื้อมีเห็ดบ่เนาะ
มี
แม่เขามาเก็บเห็ดอยู่บ่แม่ยาม
หน้าแล้งอยู่
บ่
ตอนนี้มันแล้ง
อันนี้หน้าแล้ง หน้าฝนมันก็มาหาเก็บเห็ดแถวนี้ล่ะ ธรรมชาติดีคัก บักม่วง บักม่วงน้อยเด้อนะก่อนน่ะเนาะ
แม่นบ่
บักม่วงที่เขาเก็บ บักม่วงกะล่อนเด้เนาะ ที่เขามาหาบไปเฮ็ดบักม่วงแผ่นนั่นนะ โอ้ ต้นนี้ได้หลายเด้อล่ะ เบิ่งโชว์ โชว์หน่อยค่ะ คนสวยโชว์หน่อยค่ะ
ซับมันขาดครึ่ง
เออ เออ <laughs> บ่ซ่างมันเถอะ มันขุดยาก ดินมันแข็ง
เดี๋ยวเอาไปโชว์ให้
ดินมันแข็ง พามาเลาะเบิ่งป่าค่ะ สวนอาเพิ่นจ้ะ จากช่อง Nong Naja นะจ๊ะนะคะ กดติดตามให้หน่อยนะคะ เราบ่ยอมแพ้วันนี้แล้วก่อน
เดี๋ยวก็สิขุดเบิ่งอีกข้างหนึ่งกันนะ ข้างนั้นได้หัวนั่นล่ะ สิไป
ถ้ามันหลายก็น้ำโตได้หลายอยู่
เออ
โอ้ ช่างหัวมันบ่ยอมแพ้เนาะ ช่างหัวมันขุมนี่แหม <laughs> แหงนหน้ามากันนะ <laughs> ยาย แหงนหน้ามาอยู่ <laughs> สู้ตายเลยเนาะ <laughs> เออ เห็นบ่นี่คนเก็บ <laughs> คนขุด <laughs> คักขนาด นี่แหละคนบ้านนอกเฮาสู้งานคัก <laughs> คนขยันบ่อดตายคือเพิ่นว่าล่ะเนาะ